สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Por Practice นะครับ ก็ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่อยู่จังหวัดพังงานะครับ ตอนนี้ผมก็ ได้เดินทางมายังอุทยานแห่งชาตินะครับ น้ำตกนะฮะศรีพังงานะครับ ซึ่งมีหลายๆน้ำตกมารวมกันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะก็ได้แวะที่จังหวัดกระบี่นะครับก็
อีกสองร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ถ่ายคลิปคาเฟ่ไปนะครับก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เราก็ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ที่ บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะอากาศบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ห่างไกลจากมลพิษแล้วก็ฝุ่น ต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงอุทยานแห่งชาติศรีพังงาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางเข้าไปยังน้ำตกนะครับ ก่อนที่จะไปถึงนะครับ เราก็จะมี
คุณมาถึงแล้ว
เป็นที่ จ่ายค่าบริการนะครับ ซึ่งทางเข้านะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ จะมีเป็นที่กั้นอยู่นะครับ แล้วก็มีป้ายนะครับ ค่า เข้าบริการนะครับ ตามป้ายนี้เลยนะครับ อ่า หลังจากผ่านจุด จ่ายเงินไปแล้วนะครับ เราก็ขับรถมาอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็มีรถสวนมานะครับ ทางก็ค่อนข้างที่จะ แคบนิดนึงนะครับ ก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ กว่าจะไปถึงน้ำตกนะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ ใช้ระยะทางพอสมควรเลยนะครับ เมื่อขับไปถึงนะครับ ก็จะ เจอกับจุดจอดรถนะครับ เราก็สามารถ หาที่จอดได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติศรีพังงานะครับ เราสามารถมาถ่ายกับป้ายได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีน้ำตกโตนอูนะครับ น้ำตกโตนเด้งนะครับ ก็ สามารถเดินไปทางขวามือได้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็ไปนะครับ จะเป็นน้ำตก ตำหนังนะครับ ก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ซึ่งจะเป็นวังปลาพวงด้วยนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูปลาพวงกันดีกว่านะครับ ว่าจะ เยอะแค่ไหนนะครับ ลงไปนะครับ ก็จะเห็น มาแต่ไกลเลยนะครับ ว่าปลาเนี่ยกำลังว่ายทวนน้ำอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวสังเกตดูสีดำๆในน้ำนะครับ แต่ผมก็จะถ่ายใกล้ๆนะครับ ที่นี่ก็จะห้ามให้อาหารปลานะครับ แล้วก็ห้ามสัมผัสปลาด้วยนะครับ มันว่ายทวนน้ำนะ
เลยแต่หมด
อืม เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเล่นน้ำข้างบนนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ ที่นี่ก็เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็มีค่าเข้าชมนะครับ ค่าบริ อ่า ค่าบริการนะครับ ก็จะมีน้ำตกตำหนังนะครับ ก็เป็นน้ำ น้ำลึกประมาณ สาม เมตรนะครับ ป้ายก็เขียนอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้ตลอดนะครับ ถ้าเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่านะครับ ตอนนี้ธรรมชาติสุดเลยนะครับ แล้วเราก็จะเล่นน้ำไปด้วยนะครับ ข้างล่างก็จะมีเด็กๆนะครับที่มาเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับ เป็นน้ำไม่ลึกมากนะครับ น้ำก็จะไหลแบบ เรื่อยๆนะครับ จะมีฝูงปลาอยู่นะครับ อืม
ดูปลาพี่กำลังดู ไม่รู้อะ
ระยะทางจากที่จอดรถนะครับ จนไปถึงน้ำตกก็เกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตรเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้เท้าเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็สำหรับใครที่พาผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าผู้ที่ ขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็ต้องช่วยกันดูแลช่วยกันพยุงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดการหกล้มและเกิดอันตรายได้นะครับ ทางก็จะค่อนข้างไกลสักหน่อยนะครับ แต่ว่าต้นไม้ก็เต็มไปหมดนะครับ ร่มรื่นนะครับ ไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะครับ ดูวิวข้างบนนะครับ โอ้โห ฟินสุดๆเลยนะครับ อากาศบริสุทธิ์นะฮะ รับออกซิเจน ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอนนะครับ ทำไมเดินไกลจัง <laughs> เดินไกลอ่ะ หนึ่งกิโลฮะ มีใครเห็นจิ้งเหลนบ้างไหมครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่า พอมาดูคลิปนะครับ ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนถ่ายนี่คือเห็นเห็นชัดแจ๋วเลยนะฮะ เอาละครับ เราก็ไปกันต่อนะฮะ เสียงมันอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ น้ำตก เมื่อกี้เราก็เห็นสัตว์นะครับ เป็นจิ้งเหลนนะครับ ก็ถือได้ว่า ในป่านะก็จะมีสัตว์หลากหลายนะครับ สัตว์เลื้อยคลาน เพราะฉะนั้นเราต้องระวัง กันด้วยนะครับ เราใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขึ้นบันไดนี้ไปนะฮะ โอ้โห โอ้พระเจ้า เสียงน้ำตกอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ เราก็ขึ้นบันไดมานะ ครับก็อุทยานแห่งชาตินะก็เปิดตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ แล้วก็มีป้ายอันตรายนะครับ ระวังก้อนหินลื่นนะครับ ที่ที่เรามานะครับก็คือเป็นน้ำตกตำหนังนะครับ เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามสายน้ำทิ้งตัวจากผาหินสูง หกสิบสาม เมตรนะครับ ลงสู่แอ่งน้ำเนื้อล่างนะฮะ นี่อยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับ แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้านี่เองน้ำตก ตอนนี้ผมก็กำลังหาจุด ตั้งของแล้วก็ จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปเล่นน้ำนะครับ สังเกตได้ว่านักท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกแล้วนะฮะ ตกมาจากหน้าผาสูงเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปนางแบบก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับวิวข้างหลังของเราก็เป็น น้ำตกนะครับโอ้โห เดี๋ยวผมก็จะลงไปเล่นน้ำกันแล้วนะฮะ เราก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาพอสมควรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่นน้ำก่อนนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็น้ำก็ไม่ได้ลึกนะฮะ เด็กก็สามารถเล่นได้นะ มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ ที่มายังจุดนี้นะครับ ลึกเลย วิวคืออลังการมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ อยู่ใกล้มากเลยครับตอนนี้ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันเรื่อยๆนะฮะ ทั้งมาถ่ายรูปนะครับ มาว่ายน้ำนะครับ เอาละครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์นะ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ